ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะพาไปเบิงทิดน้อยนะครับ ทิดน้อยมาฮอดแล้วครับ ทิดน้อย
หน่อยมาหน่อยมาแล้วหน่อยมาแล้ว
ทิดน้อยฮะ น้อยก็มู
หน่อยก็มู
ก็สิว่าทิดน้อยน้อยก็มูนี่พี่น้อง แต่ว่าน้อยแต่โตนะครับ แนวอื่นนี่บ่ต้องบอกเลยว่าส่ำใด
คือเก่าล่ะครับ คือกันล่ะครับ
หัวใจอ่องตอง <laughs> หลังจากศึกมาแล้วเนาะโอ้ยเบิ่งเหลี่ยมม่องๆพี่น้องเบิ่งลูกไส้ผู้ใดเบิ่งเอาเด้อนี่เหลี่ยมม่องๆฮะ
นี่แล้วว่าได้ใส่จุดนี้มานำ ถ้าใส่ถ้าแต้มจุดนี้มานำวัดเสาหลินเลย
หลวงจีน <laughs> หลวงจีน บอกได้เลยว่าหลวงจีนนั่นล่ะ
เมืองจีนนั่นล่ะ
<laughs>
เข้าไปเนี่ยพ่อ
บ่ทันได้กินอยู่ กินข้าวเทื่อเดียวตั้งแต่มื้อเช้าลงรถจากบขสมากินข้าวอยู่เซเว่นแล้วก็นั่งรถมาลงบ้านแพงแล้วก็ย่างเข้ามา มาเวทีนี่นั่นล่ะกินข้าวเทื่อเดียวแต่มื้อพุ่นแล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่งส่ำนั้นน่ะรถตายอยู่กลางทางเลยได้เอารถไปซ่อม
ไปอยู่พุ่นจักมือ
ฮะ
ไปอยู่พุ่นจักมือ
8 มื้ออยู่เชียงใหม่8 มื้อไปเรียนนวดจัดกระดูก
โอ้
ครับบรรยากาศครับพี่น้อง
เป็นตะมวน
ให้นิวเจนขึ้นก่อนเพื่อเรียกแขก
ของวงสองครับขึ้นก่อนพ่อได้ขึ้นบ่ล่ะ
เอามานี่
พ่อว่ามันนิวเจนเนาะอันนี้นิวเจนรุ่น
รุ่นเจนรุ่นกะรุ่นแรก
<laughs> รุ่นแรก
รุ่นเด้อ
รุ่นเดอะถ้ารุ่นนี้ขึ้นคนหนีเบิดนั่นล่ะนี่ <laughs> อ๋อวันนี้ก้องน้อยมาขึ้นเวทีด้วยนะครับก้องน้อย
ฮ้อนบ่พ่อฮ้อนฮ้อนแฮง
ฮ้อนเหรอใครอยู่มันนี่มันแดดออกฮ้อนแบบนี้ละดี
อย่าให้มันตก
แย่มัน
ถ้าแม่นตกก็อยู่สิประมาณตี 3ตี 4พุ่นล่ะ
หน้าประตูนะครับ
ตก
พี่น้องถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้ครับพอยังระวังข้างลง TikTok ลงเรียวได้เลยนะครับ ระวังข้างเดินเข้ามาวันนี้ในทีมไข่อ้อนะครับ
พ่อก็เพิ่งมาจากเชียงใหม่มื้อเช้านี่
โอเค
ไปเชียงใหม่อาทิตย์หนึ่งหลังจากที่กลับไปแล้วล่ะ กลับไปแล้วก็กลับมาโดมอยู่2 มื้อ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าในภาพยนตร์เรื่อง
เออ
ผู้ใดไปเห็น
โย่
มาย้ำบอกมา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่น้องต้องไปเมือง17 กรกฎาคม
ฝนตกดีป่ะ
นะครับอยู่ข้างประตู
ตกอยู่ครับ
ช่วงฝนช่วงบวชอ่ะ
ตกก็ตกสามมื้อตก3 มื้อรวดเลย
เป็นไงวันนี้มาลัยแสนแตกน้องไส้ล่ะ
เดี๋ยวมันแสนแตกยัง
แสน <laughs> แสนหนัง
ว่าได้หอดเครื่องมือ
ท่านได้เอาเครื่องมือ
เพชรบูรณ์ขยับรถด่วน
เดี๋ยวมันกลับเดี๋ยวก็มาดอกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
กำลังเดินทางมา
กำลังเดินทางมาตอนนี้
จากยังได้สิฮอด
กี่ชั่วโมงแล้วพี่น้อง
ก็สิฮอดวังนี่ละเปิดวงนี่ละ
ฝนครับฟ้าแจ้ง
ไปหาเฟซพ่อข่อยบ่เจอ
ใจเลยเนี่ย บัตรออนไลน์เท่าไหร่บอส 149
พ่อมีเฟซ
เฟซ
พ่อผมบ่
บ่มี เห็นแวบๆอยู่แต่ว่า
เราซื้อหยังวะหนุ่มวันชัยแม่นบ่เรามีหลายเฟซ
เป็นไงว่าง
เอ้ยเห็นมันโชว์ขึ้นมาอยู่3เฟซนี่ล่ะบ่ฮู้ว่าเราใส่เฟซใดเลยบ่ได้
รถบ้านนะ
บ่รู้ว่าเต้นไงมันว่างอะอยู่นี่ก็ได้
แอดไป
มันอยู่ของมันอยู่นี่ก็อยู่นี่ล่ะ
นี่มาลัยแสนแตกนะครับพระฤาษีเรา <laughs> มาลัยแสนแตก
ติดต่อได้ไปก้อง
คันแม่นไอ้ก้องมาไลฟ์สด
อยู่นี่
ก็คันแม่นอันไอ้ก้องให้เป่าไปไลฟ์สดเป็นผมบ่ได้มาเลย
สิวางสั่นเลยนี่
เอาอีหลี ให้เป่ามาเตี้ย
มันคือเปื้อนคักแท้โพด บ่มีสาดซื่อๆ ติปูสาด
อันบ่ไงโอมนั่นก็อ้อมแค่ฝั่งเดียวก็ได้ดอก บ่ต้องอันนี้
มื้อนี้ศิลปินเฮามาทั้งสองวงนะครับ ทั้งสองวง วงหนึ่งวงสอง มาตุ้มโฮมกันอยู่นี่ สำหรับศิลปินนิวเจนอย่างน้องก้อง ก้องสมุทรก็จะได้ขึ้นเต้ย ให้พ่อๆ แม่ๆ เฮาได้สนุกสนานกันก่อน แล้วก็เพื่อเรียกแขกเรียกหยังซะก่อนนะฮะ วันนี้ศิลปินของเราจัดหนักจัดเต็มทุกคนนะครับ มื้อสุดท้ายนี่ ผู้ใดมีหยังมีชุดงามๆ กันก็งัดออกมาไงออกมาใส่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ บักหลา บักหลาได้ บักหลาได้มาลัยแสนแตกไปลูก
คันได้แสนบักหลาสิคันออกไปที่
<laughs> บักหลาสิคันออมเวทีวะ
คันไก่มันหอดฟัง
ฮะ เฮ้ย ว่าเถาะ
ไก่มีพอ มีอีกอีกอยู่
วันนี้นะครับ ศิลปินนี่ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก ผู้ใดที่เข้ากลุ่มเบิง ใครที่เข้ากลุ่ม 149 บาท บอกว่าคุ้มค่ามากนะครับ หรือว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งหน้าเวที 140 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ เฉพาะดูสามคนนี่ก็คุ้มค่าแล้วครับ วันนี้ 140 บาท 140 บาทคุ้มค่าครับ
คุ้มแล้ว
คุ้มมาก ครับ หลังจากบวชสึกนะครับ น้องก้อง ก้องสมุทรก็มาร่วมกันปิดวงวันนี้ อากาศดีดีพี่น้อง วันนี้ไม่มีฝนแน่นอนนะครับ ดูท้องฟ้าครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ รับรองได้เลยว่าม่วนแน่นอน
อ้อเฮาดี
ฮะ
อ้อเฮาดี
แม่น อ้อเฮาดีครับ อ้อดีอีหลีพี่น้อง อ้อดี ไอ้ใส่ชุดเพชรหรือว่าชุดนักร้องขึ้น
อาจจะชุดนักร้อง
ชุดนักร้อง
ชุดนักร้อง สิได้ขึ้นลำนำเพิ่นบ่ขนาดนี้
เป็นช่วงเต้ยเหรอบ่
แม่น น่าจะบ่ล่ะ
เอาชุดเพชรมาบ่
เตรียมมาอยู่ เพื่อแบบกะทันหัน
ก็ขึ้นฉากกับพี่เปาเด้อ ขึ้นฉากกับพี่เปา ไปเต้ยแทนพี่เปา เป็นไงรู้สึกสำบายใจดีบ่บวช
สบายใจครับ
ปฏิบัติเคร่งครัดดีไหม
ถือว่าดีครับ ก็บวชมันก็ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับเจ้าของ ได้เฮ็ดให้จิตใจเฮาสงบครับ ก็มัน หลายๆ อย่างครับ ก็ไอ้สึกออกมาปุ๊บก็ไปอาบน้ำมนต์โลด
สึกออกมาก็ไปอาบน้ำมนต์
แม่น
หลวงพ่ออยู่วัดนั่นบ่อาบให้
อ๋อ อยู่วัดนะครับ วัดที่ว่าผมไปบวชนะครับ
อ๋อ อ๋อ วัดเฮามันคือบ่มีอุปัชฌาย์
บ่มี เขาเจ้าบ่มีอุโบสถ
วัดพุ้นเป็นวัดตำบลบ่ ไกลเติบอยู่เด้
เป็นวัดของ
ห่างจากบ้านเฮาเป็น 10 โล
เป็นวัดหยังก่อนล่ะ คือมันอยู่หมู่ 2 นะครับ
บ้านแม่นุ้ยก็อยู่แถวนั้นบ่แม่นบ่ แม่นุ้ยพ่อแหลมแหม
อ๋อ อยู่ครับ แต่ว่าเราอยู่อีกอำเภอหนึ่ง เราอยู่เขาฉกรรจ์ อีกอำเภอหนึ่ง ห่างจากบ้านผม 30 โล
เอาละครับพี่น้อง เรามีบรรยากาศช่วงเย็นๆ มาฝากนะครับ ฮะ ลูกชายบ่ทันมาอยู่ เบิ่งพระเอกน้อยเอามาแล้วพี่น้อง พระเอกน้อยมาแล้วครับ พระเอกน้อยมาแล้ว สวัสดีครับพี่ยาว ยาวลูกหยีใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ลูกหยัง ยาวลูกหยัง ยาวลูกกอก <laughs> ยาวลูกกอกแล้วครับพี่น้อง นี่ศิลปินของเราก็เข้ามาหลังเวทีแทบจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้สิเบิดแล้ว สวัสดีครับ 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 ป้าด อันนี้เต็นท์นี่ตุ้มโฮมตัวนี่ เต็นท์ตุ้มโฮมศิลปินนะ รวมดาวเพชรบ้านแพง นี่ดาวก็มาแล้ว รวมดาวเพชรบ้านแพง เต็นท์นี้นะ ก็ทยอยทยอยกันเข้ามาเนาะ สำหรับศิลปินของเฮา สวัสดีครับ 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 ทยอยกันเข้ามานะครับ <coughs> สำหรับศิลปินก็ทยอย นี่พระเอกตันก็มาแล้วนะครับ มาฮอดแล้วครับผม มาลัยแสนแตกนะครับคืนนี้ แสนแตกนะ
แสนลำบากที่จะหามาได้
แสนลำบากที่จะหามาได้ <laughs> เออ จังได๋ก็มานี่ ตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่ มาลัยแสน
มันสิฮอดมื้อใด
ฮะ เออ ฮอดมื้อใดก็ซ่างมัน ว่าแต่ให้มันแตก <laughs> สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้นะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮา น้องก้อง ก้องสมุทรก็มานะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องจ้า สวัสดีครับ